ชมหน่อยนะครับ ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วก็กลุ่มไหนจะทำกิจกรรมอะไรในวันนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่นะคะ และอยู่ที่ถนนลอยเคราะห์หน้าโรงแรมดวงตะวัน แล้วก็หน้าบ้านของพวกเราที่มาทำกิจกรรมวันนี้นะคะ แล้วก็กลุ่มของเรานี่คือกลุ่มคนเชียงใหม่รักในหลวงและรักสถาบัน
อืมครับ แล้วกิจกรรมวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
กิจกรรมวันนี้นะคะ ความจริงเนี่ยเราเคยจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบมาหลายปีแล้วพอติดโควิดเราก็หยุดไป
ครับ
คราวนี้ถือว่าประเทศเปิดเราก็อยากจะแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่าน ด้วยการจัดงานนี้อีกครั้งหนึ่ง แต่จะเป็นการจัดงานอย่างพอเพียงนะคะ ทุกปีนี้เราทำอยู่ที่ถนนลานท่าแพนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นของจังหวัดมาจัด เราก็เลยว่าเอ๊ะถ้าอยากทำจะทำที่ไหน เอาก็เอาหน้าบ้านป้านี่เลยก็โรงแรมเนี่ยเขาอนุเคราะห์ให้เราใช้สถานที่ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
ก็เพื่อมีการใส่บาตรนะคะ ตักบาตรพระเก้ารูป แล้วก็พรรคพวกเราเนี่ยที่เป็นคนรักในหลวงทั้งหลายก็จะมารวมกันนี้ใส่เสื้อเหลืองนะคะแล้วก็จะมีการมีฟ้อนถวายพระพรอยู่ที่หน้าโรงแรม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ กล่าวถวายพระพรแล้วก็อ่านคำอาศิรวาทให้พระองค์ท่าน
ครับ
พวกเราจะอยู่ในบริเวณนี้นะประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ
ครับ
หลังจากที่เรากล่าวพระถวายพระพรเรียบร้อยแล้ว เราจะมี กลุ่มชุมชนของช่างคล้องเนี่ยเพราะเราจะแจก ถุงปันสุขให้กับประชาชนในกลุ่มนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลให้พระองค์ท่านค่ะ
อืม
ประมาณสิบโมงนะคะบริเวณนี้ค่ะพอเสร็จพิธีแล้วเราจะมีขบวนแห่สามล้อสามล้อปั่นซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเชียงใหม่นะคะแล้วก็จะมีรถพ่วงอีกสองคัน
ครับ
รถพวกนี้จะประดับด้วยธงชาติธงสัญลักษณ์และเราจะเคลื่อนขบวนจากตรงนี้ไปท่าแพเพื่อไปถ่ายรูปเพราะว่าที่ท่าแพนี่เป็นงานของจังหวัดเขาตกแต่งอย่างสวยงามเราก็อยากได้ภาพตรงนั้นด้วยค่ะ
ครับ ผมขอสอบถามหน่อยนะครับว่าสิ่งของที่เอามาแจกมีอะไรบ้างครับลองโชว์ให้คุณผู้ชมดูหน่อยครับ
ถุงปันสุขของเรานี่นะคะมีข้าวสารซึ่งเป็นอาหารพื้นฐานที่เราต้องทานทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็มีน้ำมันมี เครื่องใช้ในห้องน้ำเช่นแชมพูยาสีฟันนะคะแล้วก็กาแฟมาม่าแล้วก็ปลากระป๋องอยู่นี้พร้อมสับเลยค่ะ
นะครับ ขอสอบถามความรู้สึกนะครับ ในฐานะเป็นคนไทยประชาชนคนไทยเอ่อรู้สึกกิจกรรมเนี้ยเราในใจเราคิดอะไรทำอะไรช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อยครับ
ความรู้สึกของพวกเราที่มาจัดงานในวันนี้นะคะ ก็เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อพระองค์ท่านในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราต้องรักแผ่นดินไทยรักสถาบันรักชาติศาสนานะคะทีนี้ถ้ารักแล้วเราก็อยากจะแสดงออกมา ด้วยการกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้คนอื่นรับรู้หรือผู้คนที่รักพระองค์ท่านอยากมาร่วมงานกับเรา ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราก็เหมือนกับเราไม่ได้แสดงอะไรสักอย่างเลยนะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เราอยากออกมาแสดงว่าเรารักพระองค์ท่าน เรารักประเทศไทยนะคะ ชาติศาสนาเราต้องดำรงไว้คู่กับประเทศไทยเสมอเลยนะคะ ทุกคนมานี่ด้วยใจ แล้วเราก็ถือว่าเศรษฐกิจพอเพียงนี่จำเป็นมาก คราวนี้เราจัดอย่างพอเพียงจริง ๆ เลยค่ะ เราใช้ถนนเนี่ยไม่ต้องใช้สถานที่ไหนเลยนะคะ ร่วมกันทุกคนใส่เสื้อเหลืองมาค่ะ
โอเค โอเคเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ